การเงินเป็นไงครับการเงินดีครับเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกราศีพิจิกนะครับแม่ราศีพิจิกนี่ไปไหนไปคู่นะครับอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เขาบอกว่าชีวิตติดกับความรักความรักเปรียบเสมือนญาติซึ่งออกห่างกันไม่ได้เลยนะครับโหมันรักรักรักกันมากเลยเหมือนปลาท่องโกแต่ก็ดีครับขำๆครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยคิดจะมีแฟนใหม่คิดจะนอกใจลำบากนะครับตาสับปะรดมองอยู่นะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกอาจจะมีสิ่ง เอ่ออาจจะอาจจะนะอาจจะนะครับเรื่องความรักอาจจะต้องปิดบังซ่อนเร้นหน่อยหรือมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นการปิดบังซ่อนเร้นนั้นเออระวังญาติจะมาเจอนะครับระวังญาติจะมาเจอ การเงินเป็นไงครับการเงินดีครับเงินได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะ เงินของเก่า เงินที่มาจากที่ดิน นะครับเงินที่มาจากบ้านช่องห้องหอนะครับต่อมาผู้ที่เกิดเตือนนิดนึงครับผู้ที่เกิดราศีพิจิก เขาบอกว่าความหวังที่ไม่มีความเพียรนั่นคือความสิ้นหวังนะครับ